ก่อนจะตอบคำถามว่าหัวจิตหัวใจท่านเป็นยังไงเนี่ยผมผมรู้สึกว่าผมขนลุก ตอนที่ผมกำลังพูดอยู่นี้ ผมอาจจะสัมผัสกับท่านน้อยกว่าคนอื่นที่เคยทำงานกับท่านเคยรู้จักกับท่านมาก่อน แต่ช่วงเวลาหลายปีที่ผมได้สัมผัสและได้ ได้ทำงานกับท่านเนี่ย จนกระทั่งเห็นท่านไปอยู่ในฐานะ อยู่ในเรือนจำเป็นนักโทษนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าหัวจิตหัวใจท่านไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป ในมุมที่ท่านยังรู้สึกเป็นห่วงประเทศชาติและบ้านเมือง นี่คือสิ่งที่ผมยอม ยอมพูดได้ว่าผมขอกราบหัวใจท่านมาก ห้าวันแรกนี่นะครับเป็นห้าวันที่ ผมเชื่อว่าทั้ง ทั้งท่านทักษิณเอง แล้วก็ ญาติญาติครอบครัว พี่น้องประชาชนที่ เป็นเป็นแฟนคลับ เป็นประชาชนที่ให้กำลังใจท่าน รวมถึงตัวผมในฐานะทนายความเนี่ย เป็นห้าวันแรกที่แบบ จะเรียกว่า เป็นห้าวันของความคิดถึงและความเศร้าผสมผสมปนเปกันก็เป็นและก็เป็นห้าวันที่ต้องลุ้นไปกับ ความเป็นอยู่และชีวิตของท่าน เอ่อปฏิเสธไม่ได้ว่า ในห้าวันนั้นเป็นห้าวันที่ เหมือนจะยาวนานมากนะครับแล้ว มันก่อให้เกิดความ คิดถึงความโหยหา และความห่วงหา ทั้งหมดผสมผสานกัน กลายเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะพบเร็วๆแล้วผมก็เชื่อว่าคนที่อยู่ข้างในโดยเฉพาะท่านทักษิณชินวัตร ก็ต้องรู้สึกว่าอยากให้มันผ่านพ้นไปไวๆแน่นอนครับว่า ในฐานะที่เป็นผู้ต้องขังหรือเป็นนักโทษเด็ดขาดหรือนักโทษใดๆก็ตามเนี่ยการเข้าไปเรือนจำในวันแรก ซึ่ง เป็นเรื่องที่ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนเสื้อผ้า มีระเบียบมีวินัย มีการตรวจร่างกาย มีการพบปะบุคคลที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนที่สำคัญคือ ถูกจำกัด อิสรภาพ อิสรภาพ สูญสิ้นไปนะวันนั้นเลย นั่นหมายความว่าถูกควบคุมตัว ในบริเวณที่ ผมเรียกได้ว่าไม่มีใครอยากเข้าไปเราก็ ต้องทำใจร่วมกับท่าน นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากจะ อยากจะรู้ว่าท่านเป็นยังไง ก็ไม่ต่างกันท่านก็อยากจะรู้ว่าคนนอกๆจะเป็นยังไงแต่ตัวท่าน ผมรู้ว่าตัวท่านเข้มแข็งมากและผมรู้ว่าท่านพยายามที่จะสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง ที่สำคัญคือท่าน ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ ผลคำวินิจฉัยหรือคำสั่งออกมา จะมองว่าท่าน จะป่วยจริงหรือไม่ป่วย ฝ่ายตรงข้ามก็มองว่าท่านไม่ป่วยแต่ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยตัวท่านรู้เรารู้และแพทย์ก็รู้ ว่าท่านป่วย นั่นคือความห่วงใยในห้าวันแรกนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่า เมื่อเป็นผู้ต้องขังเนี่ยระเบียบวินัยของผู้ต้องขัง เป็นเรื่องที่มากกว่าบุคคลอื่นที่อยู่ในสังคมทั่วไป ผมอาจจะเรียกได้ว่ามากกว่าข้าราชการบางหน่วยงานด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าหากไม่ยึดถือปฏิบัติตามระเบียบของเรือนจำเนี่ย จะส่งผลต่อสถานะของ ความเป็น นักโทษผมใช้คำนี้ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องที่บางคนก็อาจจะสะใจแล้วที่ได้เรียกว่านักโทษทักษิณชินวัตร บางคนก็อาจจะรู้สึกหัวเราะเยาะ รู้สึกมองว่า ได้อย่างใจที่พวกเขารอวันนี้เห็นท่านต้องตัดผม ตัดผมเกรียนเห็นท่านต้องใส่ชุดสีฟ้าเห็นท่านต้องอยู่แบบจำกัดอิสรภาพ อยู่แบบเป็นผู้ถูกกระทำ ซึ่งเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอดนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะห้าวันนี้และก็วันต่อๆไปจากนี้ ก่อนหน้านี้สิบกว่าปีก็เป็นผู้ถูกกระทำมาแล้ว แต่ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจของท่านครับ ท่านเป็นคนที่เข้มแข็งและเป็น นักสู้มาก ในตาของท่านเนี่ยเป็นในตาที่ มีทั้งความเมตตามีทั้งความเข้มแข็งอยู่ในตัว นะครับนี่คือห้าวันที่ ที่เราว่ากันที่เราอยากจะให้มาถึงเร็วๆซึ่งเราก็ได้ไปแล้วครับ อาหารเช้าที่เป็นไก่ต้มกับกาแฟเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆแล้วก็ไม่ได้ผิดระเบียบหรือผิดระวินัยของเรือนจำ เพราะว่าอาหารที่จะเป็นประโยชน์หรืออาหารที่ สามารถอนุญาตให้นำเข้าไปได้เนี่ยนะครับแต่ไข่ต้มไม่ให้นำเข้านะครับผมทราบว่าไข่ต้มเป็นเป็น เป็นอาหารที่สามารถที่จะทำขึ้นใน ในเรือนจำได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีการจะดูแลการจะ ควบคุมท่านเนี่ย เหมือนนักโทษทั่วไป แต่ไม่ใช่มีสิทธิพิเศษ แต่ที่ผมใช้คำว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะต้องมีการให้เกียรติ ท่านเป็นอดีตผู้นำประเทศในด้านฝ่ายบริหาร ผ่านการรับใช้ เจ้านายผ่านการ ทำงานรับใช้ประชาชน ผ่านกระบวนการมากมาย เราต้องคิดถึงคุณูปการของท่านไม่ใช่เฉพาะท่านทักษิณนะครับแต่ความเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีผมเชื่อว่าข้าราชการ ผมเชื่อว่าประชาชนก็ต้องคำนึงว่าท่านก็ควรจะได้รับการปฏิบัติอย่าง ให้เกียรติและเหมาะสมนะครับโดยเฉพาะด้านความปลอดภัยทั้งชีวิตสุขภาพ และสวัสดิภาพด้วยท่านเป็นอดีตนักเรียนนายร้อยตำรวจ ระเบียบวินัยท่านมีมากและทุกวันนี้ ท่านก็มีระเบียบวินัยของท่าน ทุกวันท่านจะมีตารางของท่าน แล้วผมเชื่อว่า คนอย่างอดีตนายกทักษิณชินวัตรเป็นผู้ที่มีวินัยมากๆคนหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนรู้ว่า ถ้าระเบียบเรือนจำมีอย่างไรท่านยินดีปฏิบัติตามอยู่แล้วการเข้าไปเยี่ยมเราก็ไปเยี่ยมโดยแบบขั้นตอนระเบียบเป็นอย่างไร โดยเราลงทะเบียนเราส่งชื่อญาติที่จะเข้าไป เราไปเยี่ยมก็ไปห้องเยี่ยมที่ผ่านกระจก ได้คุยก็คุยผ่านโทรศัพท์ ห้องแต่ของญาติของประชาชนทั่วไปก็อยู่ใกล้ๆกันเพียงแต่ว่าเราอาจจะได้รับการ แยกออกมาเนื่องจากว่า จะต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัย สิทธิของผู้ต้องขังในกรณีของท่านเนี่ยนอกจากจะเป็น เครื่องยืนยันว่า ผู้ต้องขังอื่นๆก็ควรจะได้รับการปฏิบัติแล้วเนี่ย ยังเป็นสิ่งที่อาจจะต้องตั้งข้อสังเกต ข้อสังเกตไม่ใช่ข้อสังเกตกับการปฏิบัติกับท่าน ข้อสังเกตจากการ ใช้กฎหมาย ซึ่งผมว่าเป็นปัญหาพอสมควร แม้กรมราชทัณฑ์จะมีพระราชบัญญัติ ราชทัณฑ์ใช้บังคับ แต่อย่างที่เห็นครับว่า คดีที่ท่านถูกบังคับนี้ ก็เป็นปัญหาทางกฎหมายหรือบางคนเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ทาง นิติศาสตร์อย่างหนึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่ามันจะต้องมีการ ถกเถียงหรือนำไปสู่การ วิพากษ์วิจารณ์กันในทางที่ดีขึ้นกว่านี้ครับ ประเด็นของคดีความเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การไต่สวนการบังคับโทษในคดีที่ท่านต้องถูกไปบังคับโทษอีกครั้ง ที่หลายคนก็มีการแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์มาว่าท่านจะโดนคดีเพิ่ม ท่านจะถูก ตั้งข้อกล่าวหาที่ปปช.ถูกตั้งข้อหาว่าบงการหรือสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิด หรือจะเป็นเรื่องอื่นๆที่คนที่พยายามที่จะ หาเรื่องกลั่นแกล้งท่านเนี่ย ก็อาจจะมีขึ้นได้โดยที่เราไม่สามารถที่จะ บอกได้อาจจะมีอะไรก็ต้องหามุมมาแต่ถามว่าเรื่องคดีเป็นเรื่องที่หนักใจไหม ผม ทำหน้าที่ทนายความเนี่ย คือก่อนที่เราจะตอบว่าหนักใจหรือไม่หนักใจเนี่ยเราจะต้องดูว่าสิ่งเหล่านั้นพฤติการเหล่านั้นที่กล่าวหาเนี่ย มีเรื่องที่สามารถที่จะชี้แจงหรือแก้ข้อกล่าวหาได้หรือไม่อย่างที่ผมบอกว่าครับคดีการบังคับไต่สวนเนี่ยผมพูดมาตลอดว่าเราสามารถชี้แจงได้ ความจริงก็คือความจริง ท่านป่วยจริงและเราไม่กังวล นั่นคือสิ่งที่เราได้ทำเต็มที่แล้ว แต่การวินิจฉัยมุมมองของตุลาการของผู้พิพากษา ก็เป็นกระบวนการในการที่วินิจฉัยชี้ขาดเพื่อให้เรื่องมันยุติ แน่นอนครับว่ามันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เรา คิดและตรงข้ามกับสิ่งที่เราแก้ นั่นก็คือกระบวนการ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยท่านทักษิณท่านได้ยอมรับผลของกระบวนการ และท่านก็เดิน เข้าไปรับผลนั้น ขอโอกาสท่านครับ แล้วขอให้การอยู่ข้างในเรือนจำของท่านเนี่ย ได้รับการปฏิบัติแบบ คิดว่าท่าน ต้องคิดนะครับว่าท่านเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งของเรา ให้ความ ให้ความเขาเรียกว่าให้ความ เอาใจใส่ท่าน และให้รู้สึกว่า ท่านก็ควรได้รับการปฏิบัติอย่างเหมาะสมและให้เกียรติท่านด้วยนะครับผมผมก็อยากเรียกร้องไปทางเรือนจำเช่นนี้เหมือนกันครับ ไม่มีใครผมเชื่อว่าไม่มีใครปฏิเสธว่าท่าน ไม่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์กันทั่วประเทศอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบหรือไม่ชอบท่านคนที่อยู่ในนั้น หกพัน กว่าคน เรือนจำ คลองเปรมเนี่ยมี หกพันห้าร้อยแปดสิบสาม คน เชื่อว่าหลายคนอยากจะฟัง สิ่งดีๆจากท่าน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของประเทศ ที่ท่านปรารถนาและที่ท่านตั้งใจอยากจะ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศไทยให้ดีขึ้นบางคนอาจจะมองว่าเอาไปหาเสียงในคุกเลยเหรอ หรือในเรือนจำเลยเหรอไม่ใช่นะครับ คือการพูดเพื่อปัดเพื่อส่งความปรารถนาดีหรือเพื่อให้ประเทศชาติดีขึ้นเนี่ย ประเทศไหนเขาก็ทำกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดดังนั้นเมื่อท่านต้องไปอยู่ในสถานะของความเป็น นักโทษ ผมเชื่อว่าถ้าหากท่านได้รับโอกาสจาก ผู้บัญชาการเรือนเพื่อผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรม หรือทางเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เห็นว่าเป็นประโยชน์ ผมเชื่อว่าท่านพร้อม และผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านได้ถ่ายเรียกว่าสิทธิพิเศษไม่ได้เป็นความสามารถพิเศษมากกว่า ความสามารถความสามารถพิเศษ นะครับ เป็นความสามารถที่แต่ละคนมีไม่เหมือนกัน และก็เป็นเรื่องที่แต่ละคน อาจจะถ่ายทอดได้แตกต่างกัน บางคนมีความสามารถ แต่พูดหรือถ่ายทอดไม่ได้ หรือไม่สามารถทำให้คนอื่นเอาไปใช้ได้ แต่ผมเชื่อว่า ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ย มีพร้อมที่จะเอาความรู้ความสามารถพิเศษ ซึ่งท่านมีอยู่หลากหลายด้านเนี่ย นะครับ ทำให้คนได้รับประโยชน์ผู้ที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยไม่ใช่คนที่ เป็นคนเลวร้าย บางทีอาจจะเกิดจากการผิดพลาดอาจจะเกิดจากการใช้ชีวิตที่ไม่ทัน ได้ระมัดระวังและก็ไปทำความผิดกฎหมาย แล้วคนเหล่านั้นก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในเรือนจำเนี่ย ก็รวมคนหลากหลายมากมาย ผมว่าต้องใช้ประโยชน์จากศักยภาพของความเป็นมนุษย์นี่แหละ ให้เกิดกับมนุษย์ด้วยกัน บางคนอาจจะบอกว่า เป็นนายกในดวงใจ บางคนอาจจะบอกว่าเป็นนายกโลกทั้งใบ บางคนอาจจะบอกคำนิยามอื่นๆในทางที่ดีกับท่าน ผมเชื่อว่าจะคำใดก็ตามที่เป็นคำที่ดีเนี่ย ผมว่าใช้กับท่านได้ทุกคำดังนั้นเนี่ยความเป็น นายกทักษิณ ผมกล้าพูดว่าท่านก็คือนายท่านทักษิณชินวัตรคนเดิม และผมเชื่อว่าท่านจะแข็ง แข็งแกร่งขึ้น เมื่อท่านออกมา ต้องมีสิ่งต่างๆที่ท่านพร้อมที่จะนำออกมาใช้ ความคิด นำออกมา ถ่ายทอด ไม่ว่าจะเป็นในทางใดทางหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าท่านจะเล่นการเมืองอันนั้นเป็นเป็นเรื่องที่ผมไม่สามารถพูดได้เพราะผมผมไม่ทราบความคิดของท่านแต่สิ่งที่ผมสัมผัสความคิดของท่านได้คือท่าน มีนโยบายมีความคิดมากมายหลายเรื่อง ทางด้านเรื่องของสังคม ด้านเรื่องของความเป็นมนุษย์ด้านความเป็นอยู่ โดยเฉพาะสำคัญในสิ่งที่ท่านได้ทำให้ประจักษ์มาแล้ว ก็คือด้านของสวัสดิภาพและเศรษฐกิจ ผมเชื่อว่าท่านจะทำได้ ขอให้พวกเราเนี่ย ที่เป็นห่วงเป็นใยท่านประชาชนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยให้กำลังใจท่านนะครับ ที่ผมกล้าที่จะ ยืนยันว่าท่านยังเป็นคนเดิมเนี่ย ทุกครั้งที่ผมไปเยี่ยมท่าน ผมได้นำความ เป็นห่วง จากประชาชนไม่ว่าจะเป็นส่งมาทาง เฟซบุ๊ก ทางข้อความ ไลน์โทรศัพท์ สังคมโซเชียลอะไรก็ตามเนี่ยที่ผมเห็นนั้นนะครับ ผมได้นำไปคุยให้ท่านฟัง สิ่งที่ท่านทำและแสดงออกคือท่านยิ้มและขอบคุณ หน้าสีหน้าท่านเปลี่ยนไปในทางที่ดีมาก ลองนึกว่าคนเราถ้ามีความสุขและมีกำลังใจที่ดีขึ้นเนี่ยเราจะแสดงออกอย่างไร นั่นคือใบหน้าที่ยิ้มแย้มของท่านและมีความสุขของท่านแสดงออกมา แม้อาจจะเป็นเวลาไม่กี่วินาที แต่ผมสัมผัสได้ว่ามีคุณค่ามากๆสำหรับคนที่ได้เห็น และผมก็อยากให้ประชาชนได้เห็น ประชาชนที่ยังไม่ได้เห็นก็ให้รอวันที่ จะได้เห็นความ ผลการแสดงออกของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ